สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะวันนี้ก็มาดู ลุงเสือปูกระเบื้อง ลายใหม่อีกแล้วนะคะ นะเราไปดูกันเลยนะคะ
ทีเดียวนี่
นี่บอก อ้าวเหรอ โอ
โอ้ไล่นี่บอก
้
จักลายใด
อ๋อไม่เป็นไรปูไปก่อนถ้าหมดบอกเดี๋ยวขนให้
ตรงนั้นไง
เอาไว้ก่อน
เออ
ตรงทางเข้า
เพราะว่าให้เขาปูให้ให้หมดก่อน
บ้าน
อ๋อ
ถ้าถ้าหมดปุ๊บเดี๋ยวเราไปขนให้เลย
เพราะว่าอย่าว่าเด้อเอามาลำลังกระเบื้องสี่สิบกระเบื้องสี่สิบ
ไม่เอาพนักระเบื้องผนังไม่เอามาครับ
เพราะ ลายเหมือนกัน
สี่สิบกลับมาโลด
ฮะจริงเหรอ
มาโลดแล้วว่ะ
นี่ค่ะ
แผ่นหน่อยแผ่นใหญ่ปูสลับกันอยู่นี่ละ
ประมาณแค่นี้
ให้มันเล่นแบบโอ้ย
บ่เป็นหยังดอก
นี่ค่ะสามีภรรยา
บ้านตรงนี้สีนี้บ้านตรงนี้
โอ้
ทำงานด้วยกันน่า
สีนี้
บ้านร็อกกี้นี่สวยเลยเด้นี่
รักมากเลย
เออบ้านล็อกกี้เนี่ยมาได้ธรรมดาได
โอ้ย ได้กระเบื้องหลายสี
เออภาษาให้กำลังใจลุงเสือหน่อยแล้ว
เสียงเรียนใหม่
ฮะ
ให้กำลังใจลุงเสือหน่อย
โอ้ยหายซุมือละ
อ๋อ จะให้ไปหอมบอ
เออ
อ่ะลุงเสือโอ้ยเดี๋ยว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 อยากเห็นกับภาพนี้เลยเดี๋ยว
น้องเอ้ย น่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากเห็นภาพนี้ ลุงเสือไปไหน
นอนใกล้ข่อยบ่ได้
เอ๊ะ
ข่อย
เราสิพูด
ข่อยออกบ่ได้
สองลาย
ได้ต้องหันไปคือเดียว
ไอ้นี้หน้าเท่าไหร่เสือรู้ไหม
เออ
สี่สิบ
ไอ้นี้หน้าเท่าไหร่
สามสิบ
เออเสือมันเสือมันสัมภาษณ์แล้ว
เออรู้อีกรู้อีก
<laughs> คิดว่าไม่รู้
ภาษาพูดแล้วแต่เมื่อวาน
มัน
เออ
ไม่เราเรามองจากสายตาเราคำนวณรู้
สัมภาษณ์กว่าจะมาว่า
เออ
ตัวนี้จะสิบเอ็ดแผ่นยังบอกความยาวตัวนี้สิบสอง
นี่นี่ค่ะลาย
โอ้อันนี้ก็เมียช่างก็ตำนาน
เปลี่ยนลายใหม่แล้ว
ไอไอลายหินนี่มาที่เหลือมาจากไอห้องน้ำใหม่
เออ
แล้วก็ลายดอกไม้นี่มาจากไหนทีนี้
ยังมีอีกลายหนึ่งนะแซ่บกว่าเดิม
ยังมีอีกลายที่สาม
มี
ลายนี้มาแต่ตำนานคนนี้นี่
นี่ นี่ลายเสือ
ใช่ ถ้าใครจำได้
ตำนานเลยเหรอ
ตำนานมาจากบ้านวังเยี่ยมได้นี่
ใช่
โอ
กระเบื้อง
ห้อง้น้ำเนาะ
โอ้
ยังมีอีกลายหนึ่งเป็นหินแบบนี้แต่มีหญ้าอยู่ตรงนี้จะเป็นถัดลายต่อไป เพราะว่ามันกองอยู่ตรง ข้างบ้านป้าดานะ
ซื้อไว้อย่าว่าได้บ่ได้ใช้ประโยชน์นี่มัน
อืม
อันนี้ได้ใช้ประโยชน์แล้ว
ได้ใช้ประโยชน์แล้ว
ตั้งแต่วังเยี่ยม
เอาไว้มันก็บ่ได้เสียหายได้ของแบบ
จำได้ไหมตอนที่เราขนขึ้นขนลง
นั่นล่ะ
นี่เหรอ
มาได้มาใช้งานแล้ว
เพราะตอนนั้นยาชียังไม่มา
ยังก็อยู่ก่อน
ยังอยู่กับกอก
จ้าชี
ดูแลพื้นที่ทางนู้น
เราได้หลายแผ่นอยู่เฮาก็ว่า
อืมช่างคะ
ใช่
ช่างคิดว่ากี่วันเสร็จคะ
ไปเรื่อยๆ
ไป
ไปเรื่อยๆไม่มีกำหนด
โอ้ คำตอบคือไปเรื่อย
เออ บ่ได้ฟ้าว
เมื่อใด
บ่ได้ป้าไปแบบง่ายๆ
ๆอืม
อยากมากก็มาบ่อยากมากก็หยุด
จ้ะ
อืม
ช่างนี่เอง
ช่าง
คือว่าคือว่าอาทิตย์
เด้อ
ช่าง
นี้บ่ต้องถา
อะไรนะ
ช่าง
มหามันบ่
ภาษาเป็น
ฮะ
ช่างหนูติดต่อไว้ได้ไหม
เป็นงานเหมาใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
หนูขอจองได้ไหมนี่
เป็นงานเหมาเนาะ
ฮะ
ขอจอง
จากเมาจากไอ้หยังละเฮ็ดไป
ของไป
ขอจองทำบ้านนะคะ
เรื่อยๆนี่แหละ
โอ้ยเนาะ
เออ
โอ้
โอ้ย
โอ้
เอา
ย
ยเนาะอะไรวะโอ้ยเนาะอะไรวะ
อะไรโอ้ยน้อง อะไรโอ้ยหนอ
เอเอ็นคิดดู
ทำปีหน้าบ่ได้ทำปีนี้
ห้องน้ำก็จะเอาช่างนั่นเอามาช่างนี้ก็เอาช่างนี้ก็ตกลงเธอจะเอาช่างไหนแน่
อ้าวคนเรามันมีหลายช่างก็ต้องเลือกก่อนเนาะ
เออ
เออช่างไหนที่ว่าพอช่วยเรา
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
save ค่าใช้จ่ายได้เราก็เลือกคนช่างนั้นแหละ
เนาะ
อืม
อันลุงเสือนี่คือ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ต้องเลือก
เอาทุกช่าง
เออจ้างช่างข้างนอกลองเบิ่งแล้วก็เอาเต็มที่แล้ว
อื มใช
เออ่
อืม
นะ
บ้านค่อยกระสร้างลุงเสือนี่แหละปูกระเบื้องให้ค่อยนะ
อันนี้ อันนี้เผื่อเผื่ออันนี้เผื่อลุงเสือเขาเมตตา
ห้องน้ำไหม
บ้านย่าตอนนี้นะที่อยู่เนี่ยนะ
สงสาร เมตตากรุณามุทิตา
อ๋
ห้องน้ำกับห้อง
อุเบกขา
บ้านลุง
ด้านใน
เรา
เสือบ้านย่ากับลุงเสือ
ปูกระเบื้องลุงเสือนี่แหละเนาะ
อ๋อ
ปูกระเบื้องด้านในกับห้องน้ำกับลุงเสือนี่แหละ
อืม
จ้างลุงเสือด้วยค่ะ
อืม ลุงลุงเสือตั้งเสาได้ไหม ตั้งเสาบ้านตั้งเสาอะไรคือแค่แค่มีทีมงานมาสักสองคน
ได้ ได้ทุกอย่างเลยลุง
อย่างเงี้ย
บ่
มัน
เสือ
เคยเฮ็ด
ต้องมีคนซอยเด้
ไม่เคยเห็นอีกแล้วอย่าไปเชื่อเมื่อวานหนูสัมภาษณ์บอกไม่
อืม
เนาะ
เคยปูกระเบื้อง
เนาะลุงเสือเนาะ
ใครลุงเสือบอก
บ่เคยเฮ็ดบ่เราว่า
เออ
ฮะ
บ่เคย
บ่
นะ
เน่
เคย
แบบนี้แหละแบบนี้แหละเมื่อวาน
ไม่เคยอีกแล้วอย่าลุงเสือ
พี่แอนเมื่อวานป้าที่บ้านสัมภาษณ์ก็ไม่เคยปูกระเบื้อง
อย่าอย่าลุงเสือ
เอาอีหลี
โอ้
โอ้
ลายคนละลายก็สวยไปอีกแบบ
อืม
เออก็สวยได้ละแปลกหูแปลกตาดีเด้
อืม อืม
รองเท้าคู่นี้ขอซื้อได้ไหมเนี่ย
ไม่ซ้ำใครด้วย
ลุงเสือ
ไม่เหมือนใคร
รองเท้าคู่นี้ขอซื้อได้ไหม
ลองดูดีๆสิ ลองดูดีๆสิ
ค่อยว่าในรองเท้านี่ค่อยว่าของพระนะ
อ๋อพระบอก
ค่อยดูแล้วว่าก็ของพระใช่
จริงเหรอ
ขาดแล้วบ่ยอม
เออ
เอฟ ซีฮะดู
โอ
เบิ่งสายมันน่ะ
ช่าง้ฮะ ดูรองเท้าช่างนะเอฟซี
ค่อยว่ามันของพระ
เชือกมัดเอาเด้อนั่นน่ะ
โอ้โห ดู
เอาเชือกมัด
เอาเชือกมัด เอฟ ซี เอ้ย โอ้โห
แม่
ภาษาต้องถอยคันใหม่ให้เพิ่นแล้ว
นี่ล่ะใส่ไปนี่ล่ะ
ใส่ไปเวลาเราอะ
ช่าง
ล้านะ
เชื่อไหมถ้าถอยคันใหม่มาแกก็ไม่ใส่
เออใช่ใช่
แกจะใส่คันเก่านี่แหละ
ดูแกปูกระเบื้องแกจะใส่เออ
นี่ค่ะ
ทองลูกใส่
เอฟซี นะพี่น้องเราก็มาดู
ของอาจารย์ล่อน
ทีมช่างเนาะ
จ้าใช่
อ่ะย่าเสร็จหรือยังย่าไป
แน่นปึ๊บ
อ้าวค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ประมาณไหนครับผม
ประมาณเก้านาทีสิบนาทีแล้ว
ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะพาเอฟซี
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะเพราะว่าจะพา
ไปดูชั้นสองนะฮะ
ประมาณนี้แหละ
ย่าไป
มีความคืบหน้าหรือยัง
หา หาหญ้าให้น้องวัวค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จะรีบไปชั้นสองนะ บ่รีบดอกสร้างนะ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ทางปูกระเบื้องเนี่ย วันนี้ก็ถึงเสาโน่นแหละ
ๆฮะ
เสาข้างหลังโน่นน่ะ
ถึงนี่แล้ว
อืม
ข้าวเช้ายังไม่กินด้วยนี่
เออ ต้องเติมเติมพลังก่อนนะลุงเสือ
อย่าว่าได้กินข้าวเที่ยง
ฮะ
มันต้องเติมพลังก่อนนะ
ทีเดียว
มา โอ้โหเอ้ย หายไปแป๊บเดียว ถึงเสาแล้วลุงเสือบ้า
แถวเดียวแหละ
ฮะ
แถวเก่าแหละมันผุนแล้วก็เลยหยุดซื่อๆ
ไม่เมื่อเช้าที่มาถ่ายมันอยู่แค่แผ่นนี้
หืม
ได้แค่แถวนี้
แม่นบ่
ใช่ เนี่ย แต่คลิปใช่แม่น
แม่นบ่ โอ้มื้อเช้านี่
เฮ้เมื่อเช้าอ่ะ นี่นะคะลุงเสือพระ นั่งยองๆไม่ต้องมีตังมีตกนั่งเลยนะ
นั่งยองๆเอา
เออ เมื่อเช้ามาปูมาถ่ายได้แถวเดียว ตอนนี้ก็
แม่น
ปูกระเบื้องมันต้อง ใจเย็นๆเนาะ
โอ้แต่นี่ยังบ่ไปนำอันนั้นเลยบ่ไปนำแบบเลย
อืม อืม โตเป็นไร
เดี๋ยวก็เด้งเดี๋ยวก็นั่นนั่นแหละ
<laughs> ถ้าเป็นกระเบื้องแผ่นไอ้นี่ก็ เสร็จนานแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็เด้งเดี๋ยวก็
อืม
นั่นอยู่
อืม
โอ้
ช่างต้องมีการเคาะป๊อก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  พรุ่งนี้อีกวันนึงเสร็จไหมไม่เสร็จ
บ่เสร็จดอก
เก็บเศษอีกเนาะหลายวันอยู่
บ่เสร็จ ครับบ่แล้วง่าย
สองแผ่นนี้เหยียบได้แล้วมั้งเนี่ยแต่เมื่อวาน
เหยียบได้แล้ว
อ่านี่นะ ลายสวยๆกระเบื้อง สวยมาก ปูกระเบื้องอะ ถ้าร้านกว้างๆอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอก ไอ้ไอ้ไอ้เศษเนาะ มุมเศษนี่แหละ
อืม
มันยาก นี่ค่ะ เขาใช้ปูนปูนเขาเรียกอะไรปูนตุ่นเหรอ
ฮะ
อันนี้เขาเรียกอะไรผสมปูนอะไร
จักได้บ่จักได้ เออนี่ยังกับปูนี่ยังก็
ปูนซุยปูนตุ่นปูนตุ่นนะหนูก็ไม่เข้าใจเรียกเหมือนกัน เห็นลุงปูที่ไรลุงก็เอาปูนแบบนี้แหละ
อืม
แต่ที่แต่อ่อนปูเขาไม่ได้ปูแบบนี้นะ
ก็ปูนอะไร
เขาเรียกปูซาลาเปา
มันเป็นไหนเนอกบ้านปูนซาลาเปา
แบบ
มันจะนุ่มบ่
แบบเคาะมันก็ลงมันก็แน่นตึกเลยนี่
โอ้ ต้องผสมเร็วกว่านี้มันบ่
ใช่เหลวกว่านี้หน่อย
เหนียวรับมันเป็นน้ำเลยแหละ
อืม
แต่นี่มันยังเป็นน้ำอยู่
อืม ค่ะสวยงาม ถ่ายลุงเสือวันละคลิป นี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดแถวแล้วนะคะทีแต่กระเบื้องคนละ คนละสไตล์ <laughs> ไปไปต่ออัปเดตช่างห้องน้ำต่อนะคะ ไปอัปเดต ช่างปูกระเบื้องแล้วมาอัปเดต ช่างทำห้องน้ำต่อนะคะ เอฟ ซี เราจะอัปเดตให้ดูวันนี้ยังไม่ได้อัปเดต ช่างห้องน้ำเลยนะคะ โอ้โห ฉาบหรือเปล่านะจีเราไปดูที่ เขาฉาบ ห้องน้ำไปถึงไหนแล้วนะ อืม นี่นะฮะ อืม โอ้ นี่นะ ห้องน้ำ อืมเมื่อเช้าก็เก็บกันหน่อยนึงแต่ไม่ถึงขนาดนี้ <laughs> เก็บเศษปูน อืม
ทำผิดขั้นตอน
อืมความจริงเนาะมันต้องกระเบื้องมันต้องขั้นตอนแบบ
ขั้นตอนสุดท้าย
ทำแบบนี้เสร็จแล้วเราถึงปูใช่ไหม
ขั้นตอนสุดท้าย
ใช่
อันนี้ต้องมันมันขั้นตอนยากเลย
อืม
ฉาบก็ทายากแล้วไม่ติดอันนี้เอาชักโครก
อืม
ติดชักโครกติดตัวนี้ก็ฉาบไปยาก
อืม นะคะ โอ้เสร็จแล้วนะคะพี่ โอ้เสร็จแล้วนะ
ตอนสุดท้าย
เออ คนคนที่เขามานี่นะคะ นี่ก็ช่างห้องน้ำ นี่ก็ตัดฉาบกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
จะพรุ่งนี้
ฉาบพรุ่งนี้ จะฉาบพรุ่งนี้แล้วนะคะสินี่นะคะ โอ้ ห้องน้ำทำโล่งๆแบบนี้นะคะสิ ฉาบพรุ่งนี้แล้วนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะคืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ